ขอเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ การใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า จัดทำโดย นายธีรพงษ์ไม้เท้าทอง นายชัยยาแสนเจริญ และดิฉันนางสาวปอนจิราสาวิชัย นักศึกษากศนระดับมัธยมตอนปลาย ของกศนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ ครูที่ปรึกษา นางสาววิจิตราปัทวัน นางสาวนฤมลละอองทอง และนายไกรวันเหมือนมอน ที่ปรึกษาพิเศษ นางสาวกุลธิดาต้นโสภา และนางสาวกาญจนาศรีกุล ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในปัจจุบันยานพาหนะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางของมนุษย์ ยานพาหนะมีทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถโดยสาร ซึ่งทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม มลภาวะทางเสียง และอากาศ รวมถึงการเกิดก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากควันรถไอเสียของรถบนถนนที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิง หากทุกคนหันมาสนใจรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ก็สามารถช่วยลดควันบนท้องถนน ซึ่งรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า เป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนที่ใช้รถใช้ถนน รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเป็นที่สนใจในประเทศไทย ผู้คนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น อีกทั้งสภาวะปัจจุบัน ราคาน้ำมันมีราคาสูงทำให้มีแนวโน้มที่คนส่วนใหญ่จะใช้พลังงานทางเลือก และพลังงานที่มีราคาถูกลง จากความสำคัญดังกล่าว คณะผู้จัดทำจึงจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ การใช้และการอนุรักษ์พลังงานเพื่อชีวิตและสังคม รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยศึกษาการทำงานของแบตเตอรี่ และอัตราค่าไฟฟ้า ซึ่งเป็นความรู้โดยการสอบถามจากคุณครูที่ปรึกษา ผู้รู้ในท้องถิ่น และศึกษาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตนำมาประยุกต์ใช้การพัฒนาจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนะคะ 1. เพื่อประดิษฐ์รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า 2. เพื่อเปรียบเทียบอัตราสิ้นเปลืองของรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และรถจักรยานยนต์สันดาปขนาด 100 ซีซี โดยแก๊สโซฮอล์95 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะ สมมติฐานของการศึกษา 1. สามารถประดิษฐ์รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริง 2. รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าสามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่ารถจักรยานยนต์สันดาป 100 ซีซี 3. รถจักรยานยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าได้รับความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปค่ะ ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า การศึกษาครั้งนี้ใช้กลุ่มตัวอย่างเป็นผู้ประเมินความพึงพอใจต่อการใช้รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยใช้วิธีการเจาะจงเป็นผู้ปฏิบัติงาน วิธีการศึกษาค้นคว้าแบ่งการทดลองเป็น 3 ตอน 1. เพื่อศึกษาประดิษฐ์รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า 2. เพื่อการเปรียบเทียบพลังงานสิ้นเปลืองของรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และรถจักรยานยนต์สันดาปขนาด 100 ซีซี โดยใช้แก๊สโซฮอล์95 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
วิธีการศึกษาค้นคว้าแบ่งการทดลองออกเป็น 3 ขั้นตอน ตอนที่ 1 เพื่อศึกษาการประดิษฐ์รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า ขั้นตอนการดำเนินการ 1. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบหลักและหลักการทำงานของแบตเตอรี่กำลังไฟฟ้าจากผู้เชี่ยวชาญ 2. เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์วัสดุเช่น สวิตช์ควบคุม แหล่งจ่ายไฟขั้วต่อชนิด XT90 3. เตรียมชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เช่น มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบปราศจากแรงถ่าน แบตเตอรี่แรงดัน 72 โวลต์ กล่องควบคุม มอเตอร์ไฟฟ้าไม่เกิน 2,000 วัตต์ 3. นำชิ้นส่วนมาประกอบ เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสามารถนำมาใช้ได้จริงและประหยัดพลังงาน วิธีประกอบชุดมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบปราศจากแรงถ่านให้เข้ากับโครงรถ 1. ใช้แม่แรงขนาด 1 ตันขยายสปริงอาร์มให้ได้ขนาดความกว้าง 21 เซน เนื่องจากแกนล้อของมอเตอร์มีขนาดความกว้างที่ 20.5 เซนติเมตร 2. เมื่อได้ระยะห่างของสปริงอาร์มตามที่ต้องการแล้ว ให้ตัดทาง ไปด้านท้ายออก และยึดน็อตทุกตัวให้แน่นและเรียบร้อย 3. ทำการประกอบชุดแบตเตอรี่ มอเตอร์ไฟฟ้า และ คันเร่งไฟฟ้าเข้าด้วยกันกับกล่องควบคุม มอเตอร์ไฟกับกล่องควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าตามแบบของผู้ผลิต 4. เมื่อเสร็จแล้วทดสอบบิดคันเร่งไฟฟ้าว่ามีความสัมพันธ์กับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือไม่ 5. ทดสอบการขับขี่ ตอนที่ 2 เพื่อเปรียบเทียบ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และรถจักรยานยนต์สันดาป ขนาด 100 ซีซี โดยใช้แก๊สโซฮอล์ 95 ดำเนินการโดยการนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ประดิษฐ์เสร็จแล้วไปให้กลุ่มตัวอย่างทดสอบขับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 เพื่อทดสอบอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ตอนที่ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดำเนินการโดยนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ประดิษฐ์เสร็จแล้วไปให้กลุ่มตัวอย่างประเมินโดยให้คะแนน
ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่ 1 ผลการประดิษฐ์จักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า มีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง แบบปราศจากแปรงถ่าน แบตเตอรี่ แรงดัน 72 โวลต์ ขนาดความจุ 30 แอมป์ชั่วโมง ชนิดลิเธียมโพลิเมอร์ ขั้วต่อชนิด XT90 กล่องควบคุม มอเตอร์ไม่เกิน 2,000 วัตต์ โวลต์มิเตอร์ แบบปรับแรงดัน 12-72 โวลต์ สวิตช์ควบคุม แหล่งจ่ายไฟ โครงรถจักรยานยนต์ที่ไม่ใช้แล้ว เมื่อประดิษฐ์รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า สามารถนำมาใช้งานได้จริง และประหยัดพลังงานค่ะ ตอนที่ 2 เพื่อเปรียบเทียบอัตราการสิ้นเปลืองของรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และรถจักรยานยนต์น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 พบว่ารถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า อัตราการสิ้นเปลืองกิโลเมตรละ 0.22 บาท ซึ่งน้อยกว่ารถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 มีอัตราสิ้นเปลืองถึงกิโลเมตรละ 0.75 บาทต่อกิโลเมตรค่ะ ตอนที่ 3 ผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า พบว่าค่าเฉลี่ยความพึงพอใจที่ใช้รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้านโครงสร้างทั่วไป ด้านการออกแบบ และด้านการใช้งาน พบว่าทุกด้านมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ในระดับมาก เมื่อพิจารณาแล้ว พบว่าผู้ใช้งานมีความพึงพอใจสูงสุด ด้านการใช้งาน รองลงมาคือ ด้านโครงสร้างทั่วไป และด้านการออกแบบค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้ทักษะ กระบวนการและวิธีการทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อนำมา ลดพลังงานการใช้น้ำมัน 2. ได้รถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ ข้อแนะนำ ควรติดตั้งแบตเตอรี่รถยนต์ให้ได้มาตรฐานอยู่ในที่มิดชิดป้องกันน้ำเข้าน้ำได้ ข้อมูลแนะนำในการทำโครงงานครั้งต่อไป ควรพัฒนารถจักรยานยนต์ให้ใช้งานได้ระยะไกลและมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น
ค่ะ กลุ่มนักศึกษาขอจบการนำเสนอโครงงานรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ